เอาเราที่ห้องด้วยนะอยู่วันนี้ผม LENTHAMAI นะก็นี้เราอยู่กับ anime shadow นะครับนะก็ อันเนี้ยเป็นอัปเดตใหม่นะครับนะซึ่งเป็นอัปเดตสองนะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ จูสึไคเซ็นนะครับนะก็จะมีหลายตัวละครเลยแล้วก็เออมันจะมีของใหม่ประมาณ สองสามสองอย่างนะที่แบบเอาไว้เสริม buff ตัวละครได้แล้วก็ของรางวัลฟรีนะ แล้วก็มี pay to win ด้วยนะครับนะก็คือ <laughs> เออ Exclusive Egg นะครับนะก็เหมือนว่า Exclusive Egg เนี้ย จะเป็นเอ่อตัวที่สามารถเทียบเท่าได้กับตัวลับได้เลย นะฮะนี่ สมมตินี่เมืองแรกนะครับนะเมืองแรกก็เป็นของเอ่อตัวอะไรวะ น่าเป็น เนี่ยมันอยู่ช่องไหนวะเนี่ยทุกคนอยู่ช่องนี้เห็นไหมนี่อยู่ช่องวันนี้ อันเนี้ยคือตัวที่เอ่อต้องซื้อจาก Exclusive Egg นะฮะนะอ่ะเหมือนจะใช่ประมาณนั้นนะครับเหมือนจะเก่งมากด้วยนะครับนะซึ่งผมยังไม่ เอ่อผมรีวิวไม่ได้นะเนื่องจากว่าไม่มีเอ่อ ตั๋วไม่พอนะเอาไปเปิดเล่นมาแล้วนะครับนะ อ่ะแล้วก็มีส่วนของ buff ใหม่นะครับคืนนี้ เป็นคำสาปนะคำสาปเนี่ยถ้าเราใส่ตัวละครนะครับก็จะมีคำสาปเพิ่มมา อย่างเช่นผมจะรีตัวนี้กันนะ นี่ ก็มีหลายคำสาปเลยอันนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นเอ่อ fortune นั่นก็คือบวกเงินเพิ่มก็มีอันนี้ด้วย wish ก็ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะเป็นบวกสิบ เอ็กซ์ พี บวก lucky ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวก damage ยี่สิบนะฮะแล้วก็อันนี้ King of Curse นั่นก็คือราชาคำสาปนะจะบวกในส่วนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ speed สิบห้านะซึ่งอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถามว่านี่คุ้มมากไหมก็ พอได้นะแต่เนี้ย อ่าส่วนวิธีการหานะก็หาจาก raid นะนะฮะที่ผมไปได้มาได้จาก raid อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดด้วยส่วนโค้ดนะเดี๋ยวผมจะ เอ่อเดี๋ยวหาที่ใส่ไว้ให้กันนะฮะหน้าด้านขวา เดี๋ยวใส่โค้ดด้านขวาให้กันนะทุกคนนะอ่ะประมาณนี้นี่โค้ดนะนะครับนะ อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่อัปเดตมาก็คือเอ่อดราก้อนบอลขอพร ซึ่งตอนนี้ผมมีดราก้อนบอลเยอะมากแต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะครับนะถ้าเปิดได้เดี๋ยวเรามารีวิวอีกที นี่ อันนี้เป็นดราก้อนบอลนะครับนะมีลูกแรกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าลูกโคตรเยอะ สำหรับดราก้อนบอลนะครับเอาไว้แลกตรงไหนแลกตรงนี้ ก็คือโอ๊ยแป๊บนึงมัน lag ๆกันทุกคนขออนุญาตนะ เป็นไรวะทำไม lag อ่ะอ๋อปึ๊บโอเคเรื่องขึ้นเยอะนะครับนี่ จะ drop ตอน enemy นะแต่แนะนำให้ตีเอ่อจีเลนนะครับ drop ตัวอื่นมันตีแล้วไม่ drop นะเออผมลองตีละตีจีเลน drop นี่นะก็คือมันจะให้ reward เราซึ่งไม่รู้กันว่ามันเป็นอะไร นะเหมือนว่าใน Discord ก็ยังไม่รู้กันว่าเป็นอะไรนะครับนะหลายคนก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ที่แบบดูล่าสุดนะอืมนะฮะก็ถ้าได้เดี๋ยวผมมาเปิดดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะ นะฮะประมาณนี้นะครับนะอัปเดตนี้มีประมาณสองสามอย่างนะแล้วก็ มีเอ่ออย่างที่บอกฮะเมืองใหม่เนี่ยเป็น จูสึไคเซนก็มีหลายตัวเลยตัวลับนะครับจะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่านะ มันชื่ออะไรวะ อ่ายูจินะพระเอกนะครับนะ mythic เป็นโกโจ อะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมรีวิวดูกันนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นเอ่อคาชิโมะนานามิแล้วก็โทจินะนะฮะ อ่ะมา เดี๋ยวเราให้ดูอ่าเหมือนจะผมจะมีอยู่นะ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูด้วย ปึ๊บ ตัวแรกเลยกันนะฮะเป็นเอ่อ ปิดปิดให้หมดอ่ะ เป็นนี่กันนะตัวเริ่มตัวฟรีนะโนบาระนี่ตัวเวลน้อยก็คือ damage เอ่ออยู่ที่ร้อยสามเอ่อสามร้อยสิบนะค่อนข้างน้อยเลย นะฮะ นี่ทุกคน skill ตี ตี ปั๊บ skill ก็ skill ช้าหน่อยนะครับนะ นี่การพุ่งไปแทงแค่นั้นเลยไม่มีแล้วมากตัวนี้นะครับนะต่อไปนะเป็นในส่วนของเอ่อไอ้นี่นะเอาเป็นนี่กัน วาจาคำสาปวาจาเสียงอะจำไม่ได้เหมือนกันอะชื่ออะไรอะ แซลมอนแซลมอนอะผมจำไม่ได้เหมือนกัน นะ skill ก็เหมือนใช้เป็นคำพูดนะนี่ อ่าเป็นคำพูดไปประมาณนั้นสร้าง damage ไม่แรงมากนะฮะ แล้วก็เป็นต่อไปเป็นเมกุมิเนอะ นี่ damage ก็แรงอยู่นะหกร้อยสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า นะฮะ skill ก็นี่เลยทุกคน นี่เป็นการวางบ่อ damage หมื่นสองนะถามว่าแรงมันก็แรงอยู่นะพอได้อยู่ นะฮะแต่ก็ไม่ได้ดีมาก ต่อไปฮะเป็นไอตัวนี้ผมจำไม่ได้อ่ะ มากิป่ะเออมากิ นี่เป็นตัวระดับ legend นะครับนะ ก็แรงอยู่นะตัว legend นะฮะ การฟาดดาบไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไม่แรงมากนะครับ ต่อไปนะเป็นโกโจ mythic อะโกโจผมรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ทุกคน damage มันจะเบาๆไปหน่อย รู้สึกว่า damage แบบว่าเอาเอาเป็นตัวนี้กันนะ นี่ติด fortune เวลยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้าไม่ต่างกันมาก อ่ะอันนี้เป็นเนาะ ไม่ใช่สิโอ้ย equip อืมอันนี้โกโจทุกคน นี่ ก็ตีพันแปดนะไม่แรงมากแล้วก็ skill นะฮะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามุกใส่เวทนะจำไม่ได้เหมือนกัน damage สี่หมื่นหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่ามันเบาๆยังไงไม่รู้กันนะโกโจเหมือนว่าไอเนี่ยจะแรงกว่านิดนึง อันนี้ buff เหมือนกันนะทุกคนแต่เวลต่างกันนะนี่เวลต่างกัน อ่ะ เมื่อกี้สี่หมื่นหนึ่งนะสองหมื่นแปด แต่ว่าเอ่อถามว่ามันเชิงเบาก็ไม่เบามากแต่ว่ามันช้าทุกคนโกโจผมคิดส่วนตัวนะคิดว่าช้า อันนี้เวลมันห่างกันสองเวลด้วย มันช้านะฮะนะอันนี้ damage พันแปดนี่ damage พันสี่ นะฮะรู้สึกว่า skill มันช้าๆแปลกๆนะโกโจ นะถ้าเทียบตัวนี้นะอืม ประมาณนี้อัปเดตนี้นะครับนะมีไม่มีเยอะนะทุกคนอัปเดตน้อยๆนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเอ่อดราก้อนบอลทีหลังแล้วกันนะถ้าได้ดราก้อนบอลมานะครับนะ ส่วนโค้ดก็ตามนั้นทุกคนได้ของเยอะโค้ดได้ของเยอะจริง โค้ดได้นี่ด้วยแคปซูลนี้แล้วก็ได้คำสาปด้วยนะครับนะ และได้ potion ด้วยนะฮะเยอะอยู่ นะครับก็มีมานี่กันคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ bye จ้า bye